บรรยากาศครับ มองมองก็เอิญน้ำหมอกครับแต่ส่วนบ่าวโจจะเอิญยางฝนครับ <laughs> หลังจากฝนตกมันจะเกิดอากาศแบบนี้ครับพี่น้อง คือจังน้ำหมอกเลยนะครับ มืดมืด มั่วๆครับ พุ่นถึงท้องฟ้าโอ้ยบรรยากาศดีครับ แต่ว่ารอหาเห็ดนะเนมบ่ค่อยเห็นไปเลยพี่น้อง ไปครับไปลุ้นมาบ่าวโจสิเห็นเห็ดสิมาเห็ดจังได๋เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัดกับสาวสกลคือเก่าเด้อครับมาเลาะป่าเห็ดเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาหกแปดครับผมพิกัดทางกมาที่ผู้สูงทางอำเภอโขงเจียมนี่แหละครับผมจะได้เขามาแล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโจเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะไปเป็นกำลังใจให้บ่าวโจเนาะครับผมบ่ได้เข้าป่าสองสามมื้อพี่น้องรู้สึกบ่สบายปานใดครับมื้อนี้ก็เลยไข้เนี่ยก็เลยพาสาวสกลลวงขึ้นมาเลาะหาเห็ดเบิ่งครับมื้อฝนตกจะได้ครับพี่น้องเมืองน้ำหมอกข้างหลังก็ลงเนาะสาวสกลเนาะ
พฤษภา หกแปด จ้า
ไปครับไปหลุดๆมันๆว่าสิหมานหน่อยมันหลายสาวสกลเนาะไปครับผม ในการรอคอย งามแฮงเว้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามโพดงามโพ ไปครับ อ่า เหลืองเอ็มแทมเลย เสียงรถ ไปครับตะโกนปาดเห็ดไข่ครับบัดนี้ พอโพดเห็ดไข่ครับ
อือฮึ
พี่ครับพี่ อยู่งามบาดนี้ไง ดอกบกคักเขาพี่กายไปเลยเนาะ ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยดอกสำจานเขา จานใหญ่ครับ พี่ดอกนึงครับ
อืม
ขาใหญ่ๆเห็ดใครไม่รู้ อืมเมื่อกี้หน่อยเพิ่นทั้งนี้
ได้ไหนคะ
ดอกนี้ได้ปะ ได้อีกมั้ง ใหญ่เติบ จ้ะ ได้บ่ ไปครับ โกแดงแกงหวานอีกแล้วครับมื้อนี้
อืม
โอ้ยขา
โอ้ค่ะ
เอาไปครับ นะ กอแดง กอหน่อยครับทุกคนเนาะ กอหน่อยออกเด้อครับ ขายาวๆ ไปครับ เอาซะสักคน ไป งามๆขายาวๆเด้อครับกอหน่อยเนาะ ขาเพิ่นสิยาวเด้อพี่น้อง ดอกนึงซะทุกคน
โอ้ย
ไปครับ อ้าวชาสกล ใส่อีก โอ้ข้างในอีกครับข้างในสาวสกลนะ
โอ้ อืม อืม เป็นดอกไม้ค่ะ
ไปครับเอา คือฝ่าคือฝนเนาะมือเนาะ
ดอกเยอะ
เอา เปื่อยดอกหนึ่งครับอุ้ยขา อ้าว งามเลยครับ
อุ๊ย
อย่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยอย่าแต่ฝนตกไหลอุ้ย
อุ้ย มันคืออะไร
ฝนตกใส่ ดอกนี้ครับ
อืม อืม
ดอกหนึ่งครับ อันนี้เพิ่ง ง่อยต่อครับ ไปครับไปมันมันนำกันครับเห็ดผึ้งแดงครับ
อืม เห็ดผึ้งแดง
ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งครับ อืมมัน ผึ้งแดงครับผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่งครับ เนี่ยบริมันสีใบใหม่เลยพี่น้องเลย นี่ครับ ยังงามอยู่ ไปครับผม เห็ดผึ้งสมครับพี่น้อง หมูนี่ เห็ดผึ้งสมงามๆเลยครับ สองดอก อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มงามๆเลยครับ นะ ไปครับ มันกันต่อเลย ขอของแสบแล้วครับ
อืม
เห็ดแสบเป็นภาษาสกลเนาะแกงบ่ต้องใส่ผักติ๋วเลยครับ เห็ดเพิงสม แต่ว่า กลุ่มฟ้ากลุ่มฝนแนวเนี่ยบ่อยากเห็นกันครับพี่น้อง ดอกมันจะดำๆหัวดอกดำๆเหลื่อมๆ
ดอกน้อย
พี่ครับ
อืม
งามไหมเนาะ
ดอก
อืมอืม
มาอื้อเลยบ่
อืม เราพี่ก่อนนะ ไปยันบาวโจเหยียบ อืมแฝด
พี่ดอกน้อย
ดอกน้อยเพิ่นกำลังมีเนาะ
จ้ะ โอ้ยห่างกัน
ช่วงหันรู้สึกบ่ค่อยสบายพี่น้องบ่ได้บ่ได้เข้าป่ามื้อสองมื้อนะซะทุกคนเนาะ บ่าวโจปวดเนื้อปวดตัวครับก็เลยพักก่อน
อืม จะมันเหยียบ
ไปครับ เอาสาวสกล
อืม
ตัดขามาเลยจ้ะ
อืม เหยียบ
ไหนล่ะ นั่นนะ แกงบ่ใส่ผักติ๋วเลยเนาะ จะมีรสชาติสมๆครับแม่นผู้ใดมักสมเนี่ยก็ใส่ไปนิดนึง
อืม นั่นเหยียบโอ๊ย
สีเดียวกับใบไม้เปียกน้ำเลยเด้อครับแต่ว่าเพิ่นจะเหลื่อมกว่าเนาะ ย่างกายสองรอบแล้วบ่าวโจบ่เห็น มามา
อืม
เนี่ยบ่ดีก็บ่เห็นเด้อครับ
อีกดอกหนึ่ง
ยังดอกนี่ หั่นนี่ที่ละพากันย่างกายไปไกลมา สองดอกของตัวนี้ เดี๋ยวนะ เปิดใจกันครับพี่น้อง มีฝนบ่
จ้ะอย่าง
แต่ฝนเนาะ
อืม โอเค
ไปครับ อาจ้า ไปครับ กอหน่อยครับ ไปครับ กอแดงหน่อยครับ อืม ไปเลย เอาสาสกุล
อืมสวยขนาดเลย
จะเป็นลื่นๆหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นเปียกๆลื่นๆครับ แต่ว่างามพี่น้อง แต่ดอกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ งามแม่ครับไปครับ สกุล
อืม
ดอกไปสีดอกเป็นยังไง ล้างดอกเพิ่นดอก ไปครับพ่อหนังได้ครับเหมือนพ่อฝายเด้อครับนี่ นี่พ่อหนังเด้อพี่น้อง บ่ได้บอกพูดเด้อครับ บ่าวโจบ่ได้ว่าโพดเด้ ออกริมทางดำอีกเด้นะ แปะกับขอบทางดำเลยครับเขาไม่ขึ้นไปทางดำได้ เขาไม่ทางดำบ่แข็งนี่ออกในทางดำขนาดได้นี่เอาไปครับไปมาที่ไกลทางอีกแล้วมื้อนี้เราเห็นถนนดำบ่ครับนี่ถนนดำนี่รถบ่าวโจจอด ที่นักกว่านั้นพี่น้องเบิ่งยังนี่ <laughs> ถนนดำครับลงมานี่ เห็ดออกพี่น้อง เฮ้ย เห็ดเพาะออกครับ ฟูด โอ้ยออกข้างถนนดำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หากินง่ายได้แท้เด้บ่ได้ไปไกล นี่แม่นบ่ บ่แม่น เอ้าได้สามดอกครับพี่น้อง สามดอกงามๆเลยครับออกริมถนนดำ ไปครับไปหามันหมานนำกันครับไกลรถนี่ละ จะใจครับพี่น้องริมถนนคือเก่าครับขางขางกันมานี่ แนมบ่เห็นว่าหั่นนี่ โอ้หมานสายริมถนนอีดิเอาในบ่าวเคลียร์มึงอีกคนครับ สังพี่น้องวันแห้งติดทางดำเลยบัดนี้เอา <laughs> เห็ดเพาะ ออกติดทางดำเลยครับรถกระมาวันนี้ พี่พี่น้องพี่ พี่ครับ ของกี่เพียงอยู่พี่ เอาเอารถเขาเห็นแหละว่า ก็ <laughs> เห็นอยู่ข้างทางวันนี้กำก่อนพี่น้องเอาเดี๋ยวทางหนึ่งครับ นี่ครับถนนพี่น้อง ถนนนี่ ลูกมันนี่ก็เห็ดครับนี่ เอาเนี่ยมึงมันเป็นก้อนหินครับนี่ นั่นแหละ มันเป็นก้อนหินเลย ที่ไหนมีแต่ดอกเห็ด อยู่ตรงกับหินนี่แหละครับ โอ้ย เห็ดพอออกริมถนนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปครับไปรอหาซอยกันแน่บัดนี้ นี่ครับ ดอกเห็ดเพาะ <laughs> นี่มึงเป็นก้อนหินดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ในริมถนนอีกเด้อครับ ห่างจากถนนบ่พอเมตรสองเมตรทำไมนี่ก็ถนนครับ <laughs> หมานแล้วมือนี้ริมถนนบ่ต้องไปไกลครับ จังไปจังพี่น้องบัดนี้ เห็นที่ขึ้นทางดำเลยพอไป <laughs> จังไปจังบ่เจ้าพี่พี่น้อง เฮ็ดสิออกเฮ็ดสิขึ้นออกนี่ทางดำครับบัดนี้มีแต่ดอกงามโอ้ไปพี่น้องไปหมานต่อครับ ปาดเห็ดเพาะพี่น้อง ดอกเห็ดเพาะอยู่ริมทางบ้านข่อยหากินง่ายคักง่ายแน่ โอ้ยเดี๋ยวบ่าวโจ้ยเบิ่งคักเบิ่งดอกเห็ดเพาะแต่ละดอก พอหนังได้ครับนี่ ริมถนนคือเก่า นั่น นั่นถนนดำขอบดำๆ อ้าวมันหมานอีกแล้วครับ พี่น้อง <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะโอ้นะ <laughs> มวนพี่น้องมวนพี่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 ดอกหนึงครับ <laughs> เอ้าริมทางคือเก่าไปครับ ระวังแก้วเด้อ บ่แล้วผู้เด็กขึ้นไปถึงผู้เด้
เดี๋ยวเอามาเลยบ่
เออมีแต่เห็ดนั่นน่ะ ระวังเศษแก้วเด้นั่นในซองกาแฟเก่าๆเขาก็มีอีกดอกหนึ่ง ดำๆทับอยู่นะเออนั่นแหละ <laughs> บ่ได้แต่งบ่ได้จัด เอิ้นจะหยังจัดฉากกันหยังเด้อครับนี่เฮ็ดธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง
ออกอยู่ข้างทาง
ออกอยู่ข้างทางไปครับ อ่ะสายริมทางคือเก่า <laughs> เสียงรถมาบึนๆ เยี่ยมดู ม่วนแต่มื้อนี้ บ่ได้หาเฮ็ดไกลบ่ได้หาเฮ็ดถูก <laughs> เอ้า ดอกเดียว
นักเดียว
เอาจังบักสังบัดนี้ เหยียบเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเหยียบเหยียบเห็ด
อืม
ดอกเห็ดใหญ่กว่าในบักหมี่เฮ้ย
อย่า
ก็สิว่าแหละมันพากันเฮ็ดหยังสองคนมื้อนี้
อุ้ยนี่เด้
ฮะเหยียบไปเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ยเห็ด นั่นดอกนึง
เฮ้ย
ไม่ใหม่นั่น
อุ้ย
ไม่ใช่ นี่ใหม่ดำๆนี่อือ พี่พี่ไม่ได้
อุ้ย นั่งเอาก็ได้
นั่งเอาเลย พากันย่างไปบักไก่มาโผล่เห็ดอยู่กลางรถ ไปครับ พี่น้องครับบ่าวโจมาฮอดบ้านแล้วเด้อครับผมผลงานที่เราได้มื้อนี้ครับเห็ดรวมเราก็ได้เต็มกระตาแล้วครับเป็นเห็ดกอเห็ดละโงก เห็ด ไอ้รวมๆครับเห็ดหน้าเขียวเห็ดหยังนี่แหละครับผมตอนนี้เป็นเห็ดเพาะครับหาแป๊บเดียวพี่น้องริมถนนได้อยู่ประมาณโลกว่าครับในนี้นี่ เห็ดเพาะเฮาก็ดีจะได้ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจเด้อครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนำครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัดขอตัวลาไปก่อนเด้อครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ